ค่ะทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวตุ๊กตากันนะคะตุ๊กตามีสอง
ตุ๊กตา
นี่ค่ะอันนี้เป็นตัวที่
นี่ค่ะ ไหนไหนไหนอันนี้เป็นตัวที่หนึ่งที่พี่แบบรักมันมากจอน้อยที่พี่เคยรีวิวไปนะคะ
นี่ อันนี้ล่ะ
นี่ตัวที่ได้ใหม่เมื่อวานนี้
อันไหนอีก
เขาค่ายลูกเสือ นะคะ
อันไหนอีก อันนี้
เดี๋ยว
อันนี้
นี่ก็หมานี่ได้มานานแล้วแต่ว่า แซกเพิ่งมาเจอมันเมื่อวานนี้นะคะ
ก็เป็นของพี่นะคะ อันนี้ค่ะ
ไหน
จะบอกแห้งแน่
ไหน เอามานี่
น้องจะรู้นี่ค่ะ
นี่นะคะ
นี่ค่ะ เป็นตัวอะไรเนี่ย
ปาวันก็ดี
ห้องกะคอรัก
อุ๊ย มีนะ
เปียล่ะ ตัวที่เต
ปาวันก็ดี
อันนี้ พอยัง
โอ๊ยยัง
ห้าสินอนจ่อขึ้นเรื่องไฟเท่ากับรับอึ๊บ
อย่าเห็ดแบบนั้นนะ
ระวังน้องไม่มีแห่ง นี่มันหายแล้วเขาทรมานมัน
แองเจล่า